ไม่ได้
นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาระบายสีปูนโปสเตอร์
นี่นะคะเราจะกลายเป็นแกะก่อน เดี๋ยวเราแกะก่อนนะคะ นี่จะใช้สีไหนก่อน
เริ่มจากสีดำเลย
นี่ค่ะสีดำ
โอ้
นี่นะคะสีดำเลยสีนะ
มา
สีนี้นะคะ
เราจะลองมาเริ่มจาก
สีเป็นแถวเลย
สาดสีนะ
อุ้ยมาเดี๋ยวของ เราจะวาดนะคะแล้วให้น้อง
นี่อย่าเพิ่งให้เป็นแนวนอนนะ
เราจะให้น้องเลือกสีนะคะ แล้วเราก็จะวาด
นี่ EP 1ครับ
เป็น EP เลย
ใช่เป็น EP พี่กอโต้จะวาดอะไรครับเนี่ย
เป็นรูปหน้าคนค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูตอนพี่กอโต้วาดเสร็จนะครับใครอ่ะ
เป็นผู้หญิงนะคะ
ต้องความจริงวาดมัวๆก็จบแล้ว
ให้กันเนี่ย
เดี๋ยวผัดกันวาดนะพี่กอโต้
ก็ได้
ถ้าผมท้าอะไรพี่ก็ทำตามนะ
ได้
แก้วน้ำอ่ะพี่
ไม่ต้องเอาหรอกแก้วน้ำอุ๊ยเอามาสิเอามาสิ
โอเค
นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็
อันนี้น่าจะพอได้นะพี่
โอเคใส่น้ำดิตอนนี้นะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ คนนะคนมันไม่เห็นหน้าเรา
ก่อนรอ
คนมันเละอะว้ายแกมันเละอะมันน่าเกลียดมาก ทุกคนรอดูนะคะเดี๋ยวทุกคนรอดูต่อไปสีอะไรคะ
ตาผมมั่งดิตาผมระบายบ้าง
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บยังระบายผมไม่เสร็จ
โอเค
ไม่ทุกคนนะมันจะสวยเองแหละ
นี่เงาเหรอ
ผม
ผมยาวมาถึงนี่เลยตาผมแล้วใช่ไหมอ่ะพี่
ให้สีเนื้อค่ะ ให้ระบายเป็นหน้า
พี่เปิดสีเนื้อให้หน่อยผมขอท้า XO
บ้า
พี่รับคำท้าไหม
ไม่รับ
โต๊ะก็จะหมดเวลาถ่ายคลิป
ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวรอตอน